คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับ เวลาไปร้านอาหาร โดยเฉพาะร้านอาหารเอเชีย เรามักจะเห็นป้ายตัวใหญ่ ๆ แปะไว้ว่า ไม่ใส่ผงชูรส หรือ no MSG มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่า เจ้านี่มันต้องเป็นวายร้ายตัวฉกาจแน่ ๆ เลย แต่ถ้าผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วในทุกๆวัน เราทุกคนกินสารชนิดเดียวกับในผงชูรส ในปริมาณที่มากกว่าที่เราคิดไว้หลายเท่าตัว จากมะเขือเทศสุกๆ จากชีสพาร์เมซานหอมๆ หรือแม้กระทั่งในน้ำนมแม่ คุณจะเชื่อไหมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tobton Podcast ที่จะชวนคุณมาคุยเรื่องรอบตัวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนากันครับว่า ผงชูรสทำไมถูกมองว่าอันตราย ทั้งที่เรากินกันทุกวัน เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องย้อนกลับไปไกลถึงปี หนึ่งเก้าหกแปด ครับ จุดเริ่มต้นของตำนานความน่ากลัวของผงชูรส เกิดจากจดหมายเพียงฉบับเดียว ที่ถูกส่งไปยังวารสารการแพทย์ชื่อดังในอเมริกา จดหมายฉบับนั้นเขียนโดยนายแพทย์ชาวจีนชื่อว่าโรเบิร์ตโฮแมนกวอกเขาเล่าว่าหลังจากไปกินอาหารที่ร้านอาหารจีน เขามีอาการแปลกๆครับ รู้สึกชาตามตัว อ่อนแรง หัวใจเต้นเร็ว ซึ่งในจดหมายเนี่ยเขาก็คาดเดาไปต่างๆ นานาว่าอาจจะเกิดจากเหล้าจีนที่ใช้ปรุงอาหาร โซเดียม หรืออาจจะเป็นผงชูรส แค่จดหมายฉบับนั้นฉบับเดียวครับ ก็เกิดเป็นกระแสไฟลามทุ่งเลยทีเดียว สื่อต่างๆ พากันประโคมข่าวจนเกิดเป็นศัพท์ที่เรียกว่า Chinese Restaurant Syndrome หรือกลุ่มอาการร้านอาหารจีนขึ้นมา และผู้ร้ายในเรื่องนี้ก็ถูกชี้เป้าไปที่ผงชูรสเต็มๆ แต่เรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ ความกลัวนี้มันไม่ได้มาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแรงเลยครับ แต่มันถูกโหมกระพือด้วยอคติและเหยียดเชื้อชาติที่มีต่อคนเอเชียในยุคนั้นพอดี ภาพลักษณ์ของอาหารจีนกลายเป็นอาหารที่ไม่สะอาดและอันตราย ร้านอาหารจีนหลายแห่งต้องติดป้ายไม่ใส่ผงชูรสเพื่อความอยู่รอดทางธุรกิจ ทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลยด้วยซ้ำ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ มีการเปิดเผยในภายหลังว่า จดหมายฉบับนั้นอาจจะเป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อแกล้งกันเล่นๆเท่านั้นเองครับ แล้วในมุมของวิทยาศาสตร์จริงๆล่ะครับ เขาว่ายังไงกันบ้าง เรื่องนี้ชัดเจนมากครับ หน่วยงานด้านความปลอดภัยทางอาหารทั่วโลก ตั้งแต่ เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ไปจนถึงหน่วยงานความปลอดภัยด้านอาหารของยุโรป ต่างก็ให้การรับรองตรงกันว่า ผงชูรสปลอดภัย เมื่อบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมครับ เอฟ ดี เอ จัดให้ผงชูรสอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า จี อาร์ เอ เอส หรือ Generally Recognized as Safe ซึ่งแปลตรงตัวเลยว่า เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่าปลอดภัยครับ มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์แบบเข้มงวดมากมายเพื่อทดสอบเรื่องนี้ ผลการทดลองแบบที่ผู้เข้าร่วมไม่รู้ว่าตัวเองได้รับผงชูรสหรือยาหลอก หรือที่เรียกว่า Double Blind Studies พบว่าไม่มีความเชื่อมโยงที่ชัดเจนเลยระหว่างผงชูรสกับอาการที่ว่ามา คนที่ได้รับยาหลอกก็รายงานว่ามีอาการไม่ต่างจากคนที่ได้รับผงชูรสจริง ๆ เลยครับ ปรากฏการณ์แบบนี้เรียกว่า nocebo effect ครับ คือแค่เราเชื่อว่ามันจะส่งผลเสีย ร่างกายเราก็แสดงอาการนั้นออกมาจริง ๆ ทั้งที่ไม่ได้มีอะไรเลย และนี่คือความจริงที่สำคัญที่สุดครับ สารเคมีในผงชูรสที่เราเรียกกันว่ากลูตาเมต แท้จริงแล้วเป็นสารชนิดเดียวกับกลูตาเมตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในอาหารที่เรากินกันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศสุก จากชีสพาเมซานหอมๆ หรือแม้กระทั่งในน้ำนมแม่ ทั้งหมดนี้อุดมไปด้วยกลูตาเมตธรรมชาติทั้งสิ้น ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดรสชาติอูมามิ หรือรสอร่อยกลมกล่อมนั่นเอง และนี่คือตัวเลขที่น่าประหลาดใจครับ โดยเฉลี่ยแล้ว คนเราบริโภคกลูตาเมตตามธรรมชาติจากอาหารต่างๆ ประมาณ สิบสาม กรัมต่อวัน แต่เราบริโภคกลูตาเมตจากผงชูรสที่เติมลงไปไม่ถึง หนึ่ง กรัมต่อวันด้วยซ้ำ เห็นไหมครับว่าเรากินกลูตาเมตในปริมาณที่มากกว่าผงชูรสที่เติมลงไปเป็น สิบ สิบ เท่าในทุกๆวันอยู่แล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับ ดังนั้นความเชื่อที่ว่าผงชูรสเป็นสารอันตราย แท้จริงแล้วก็คือตำนานที่เกิดจากจดหมายลวงโลกฉบับหนึ่งเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีก่อน ที่ถูกขยายผลด้วยอคติทางเชื้อชาติครับ ในขณะที่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์และหน่วยงานระดับโลก ต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราทุกคนต่างก็บริโภคสารชนิดเดียวกันนี้จากธรรมชาติในปริมาณที่สูงกว่ามากอยู่แล้วทุกวัน ครั้งต่อไปที่คุณเห็นป้ายไม่ใส่ผงชูรส ก็อาจจะมองมันในมุมใหม่ได้นะครับว่ามันอาจจะเป็นแค่ร่องรอยของความเข้าใจผิดในอดีตเท่านั้นเอง หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ